สุดจริงครับงานนี้ เน็กเจนจัดการ ดึงมาเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ EP 5 นะครับ วัดเขาค่างทุกคน โอ้นี่ ตึงทุกคันเลยเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ท่อคู่ ออกหลังเก่ง เนี่ยมาดูกันครับ ยางใหญ่ อุ้ย โอ้โห หนบนวบเลยครับ อ้าว นี่ถอยเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาเขาไปอยู่จริง โอ้โห โอ้โห โอ้ สุดจัดครับ สุดจริงๆ ที่สุดเลย ก็โทษเลย6 HE สุดยอด6 HE เอาเรื่องเลยครับ แรงจัด โอ้ล้อปั่นในดินนะ ถ้าเกิดว่าล้อไม่ฟรีอ่ะเอาเขาไม่อยู่แน่นอนอย่างนี้นะ ผมว่า บิด10 ล้อสบายเลยนะ บิดว่า10 ล้อนะโอ้นี่ โอ้ เดี๋ยว ยก แล้วหมดหรือเปล่า มีอะไรเอ่ย อ๋อลมรั่ว ดินน่าจะไปโดนตัวดินน้ำครับทำให้ลมรั่ว โอ้ยนี่ โล210อ้าว ลุย เดี๋ยวก่อนรอคันนี้ก่อน นี่มาดูคันนี้กัน ก็บอกว่าคันนี้เด็ดเลยนะ เอาแข็งเกิน ต้องเข้าที่แบบนุ่มๆหน่อย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ดามเกียร์อยู่โคตรสูงเลย โอ้ถอยหลังถอยหลัง พูด EP 5ครับโคตรเด็ดเลย โอ้โหนุ่น เอาละครับจมครับผม โตล่าครับ โตล่าตกหลุมอากาศ อ้าว นี่ครับ130ครับเตรียมดันแล้วฮะ ถามดีกว่าเครื่องอะไร เครื่องอะไรพี่คันนี้ 6HE โอ้ 6HE โบอินเตอร์นะ เกียร์ธรรมดา ได้การ โคตรโคตร สุดจริง นี่มาดูโตล่าคันนี้ครับ โอ้โห ข้างบนเป็นหินคุกนะครับแต่ด้านล่างนี่นวด พลัง 6B โอ้ สุดจริงครับงานนี้ คันนี้แม่งแจ๋วอ่ะ ชอบมากคันนี้ อ่ะ เตรียมตัวครับ พี่โม่103มาดัน อ๋อหิ้วตูดขึ้นเลยครับ ไปโอ้โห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  6B นะฮะ บอดี้ฮีโน่แต่เครื่องอีซู 6B นี่แหละครับสไตล์ของรถทางลาดลีเพชรบุรีแบบเมื่อก่อนเลยเนาะ คัสซี KM โตล่านะครับแต่ว่าวางเครื่อง Isuzu 6B แล้วก็ครอบหัวสมอนี่แหละครับสเปคประมาณนี้เลยของแท้เลยครับ โอ้โห เอาแล้วครับ งานนี้จมคู่เลย จมคู่เลยครับเมกาครับผมกับโตล่านะฮะ ไปฝั่งของเจ้าเมกาขึ้นแล้วครับ นี่ ผู้หญิงขับรถ มาจากไหนครับ
ปัจจุบัน
โอ้โหนี่ เต็มคาราเบล แมคโครเล็กจับ ฝาท้ายง้างให้ครับนี่ครับจับยกฝาท้ายเลย คูโบต้า3 ตันนะครับ แล้วก็130นะครับ มาดู130กันว่าเขาจะทำยังไง โกยออกก่อนเลยครับ เครื่องอะไรพี่คันนี้ เครื่องอะไรพี่
185เทอร์โบครับ
อ๋อ185โม 6BG เฮ้ยคัสซีพี่เขาใหญ่นะคัสซีอะ คัสซีนี่เป็นโตล่ามั้งเนี่ย นี่ ฮิตาชิ ZX 120ครับ อ่านว่าซาซิสใช่ไหม ZAXIS นี่ครับไปลุยงานเลนมาเนี่ย โอ้โหฝั่งนี้ นี่ไงคัสซีอ๋อ FB นะฮะ FB 112A อ๋อคัสซีรุ่น FB ทุกคนไม่ใช่ KM แต่เป็น FB นะครับ FB วางเครื่อง นี่ครับ 6BG Turbo เลย เครื่องอะไรเนี่ย 23C ป่ะเนี่ย เหมือน E3C อะ โอ้โห เหมือน E3 เลยอะ สองเพลาซะด้วย โอ้โหสุดยอด โอ้โหโอ้ ฟิกเทคฟิกเทค โอ้โห นี่ ลูกกลางนะครับยังไม่ได้เท โอ้โหคันนี้ สีอย่างสวยเลยครับ ม่วงฟ้าม่วงน้ำเงินนะครับแล้วก็ดำ ดูดันดีสีนี้
จำ พิเตอร์ที่
ล่ะ
เปิดไอ้ที่
นี่เขาบอกว่าเป็น FC เพจเรานะครับพี่คนนี้ FC แต่สีแล้วพี่แกสวยนะ โอ้ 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 โอ้ยหลังฟรีหลังฟรี โอ้ อยู่นะฮะ โอ้โห ที่เขาให้มาโอ้โห อยู่ครับผม โอ้โหนน KS 200เลยพี่ เตก้าตัวไหนพี่
ตัว200พี่
200
6 SS ฝาขาว
อ๋อ เอา ไฮเทคไฮเทคอุ้ยนิ่งเลยเว้ยเฮ้ยอุ้ย เสียงเงียบเลยเว้ย อีกหน่อยอีกหน่อย เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าใหม่หน้าใหม่โอ้โห เดี๋ยว เอา นี่ครับไปหิ้วมาเลยไป โอ้โห เน็กเจนจัดการ ดึงมาเลยครับ โอ้ อุ้ย โอ้โห โอ้ยพออุ้ย ตูดระเบิดแล้วฮะฝาท้ายระเบิด โอ้ อ้าวลูกลังลูกลัง ตรงไหนเนี่ยอ๋อนู่นเลย โอ้โห อุ้ยนิดนึงนิดนึง แสดงว่ารอบไว ดูแล้วนี่สิ่งหลังถนนเลยเนี่ย สิ่งหลังถนนนะเนี่ยรอบไวอะเนี่ยดูแล้วเนี่ย เสริมพุทธคุณก็ เดือดจัดครับ เดือดจัดๆเลย โอ้ โอ้โห ลงเลยครับดำเลย โอ้โห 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 เอาเรื่อง อ่ะทุกคนประมาณนี้ครับ สำหรับ EP นี้นะฮะเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ